ไอ้ จอด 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 ด่าน
ตำรวจบ่
จับหยังเนาะ
เขาจับหยังนั่นน่ะ
จับหมวกกันน็อกบ่นั่น
หมวกกันน็อกติ นี่บอก
เป็นจังได๋
ถิ่ม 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 นี่ นี่ ตำรวจจับหมวกกันน็อก
บ่ได้จับหมวก
แม่นบ่จับหมวกกันน็อก
บ่ต้องย้านปานนั้นอ้าย
ตำรวจแล้วกูย้าน
อย่าเฮ็ดโตมีพิรุธ
ไอ้สัตว์เนาะ บ่เคยมาแถวนี้เนาะ จับหมวกกันน็อกกันบ่
ไปเลย
ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
ฮะ
คือบ่ใส่หมวกกันน็อก
อ้าว
จับหมวกกันน็อกบ่แม่นบ่
ไปพากันถิ่มไปหยังหั่นน่ะ
ตั้งด่าน
เออ
ย้านถืกจับกะถิ่มตัว
เออ
ต้องใส่หมวกกันน็อก
ใส่หมวกกันน็อก
ตั้งด่านจับหมวกกันน็อกนี่
จับหมวกกันน็อกดิ
มันใส่มาเจ้ากะจับแม่
ต้องใส่หมวกกันน็อก มันบ่แม่นจับหมวกกันน็อก
ถิ่มให้หยังละบาดนี่
เอาจับหมวกกันน็อกเนาะ
มีอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่า
จับหมวกกันน็อก
เอ้า ก็จับหมวกกันน็อก
เออ
ก็ไผมากะถืกจับ สิใส่มาหยัง
ก็จับหมวกกันน็อกแม่
หมวกกันน็อกอยู่แต่รถ
ให้จับแม่ เอา เอา ลงไป เอา
จ้า
ฮะ
ไปอีกละ
บ่อนเขาว่าให้ไปจับไอ้หุ่นหมวกกันน็อกว่าซั่นว่า
จ้า มันเอามาจับหมวกกันน็อกบ่
เออ มันมีหยังอยู่นี่
จับเอาก่อนเจ้า
ฮะ
จับเอา
จับเอา
เออ จับเอา
จับหมวกกันน็อกนี่นะ
เออ จับเอาหมวกกันน็อกก่อน แต่จับหมวกกันน็อกบ่แม่นติ